อ๋อเหรอฟักหอมเอาให้พ่อเอาไปแกงสาบาทสาบาทโอ้หนูก็มี
ฟักแฟง
ตรงนี้ครับ
โอ้
จานร้อยเดียวครับ
อันนี้แกงเท้าอันนี้แกง บอมีจิ้นไก่นี่ไก่เมืองเจ้า หล่นหม้อ ใส่ใบเตยเข้าไปเจ้า
ครับพอดีว่าเห็นตลาดข้างทางน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะลองแวะไปดูกันนะครับ เอ๊ะคุณเอี้ยง
เรากำลัง
ไปดูของแน่เนาะ
เดินทางกลับเชียงใหม่เนาะ
ครับ
Beerทริประหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะเราออกจากที่เชียงคานจะเข้าตัวเมืองเลยเนี่ยผ่านตลาดพื้นบ้าน
ใช่แล้ว ครับ น่าสนใจ
เดี๋ยวไปสอบถามคุณยายเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ขายอะไรบ้างเนาะนะไป
ใช่
เห็นมีไม้กวาดอยู่เต็มเลย
ครับตลาดบ้านๆดีนะอ่ะ
เจ้า
มีอะไรขายบ้างเอ่ยไปดูกัน โอ้ ขายไม้กวาดดอกหญ้า
โอ้ไม้กวาดเนาะ สวัสดีค่ะยาย
<laughs> สวัสดีครับ
นี่บ้านอย่างคะ
ป่าแดง
ทำฮะบ้านป่า
โคนป่าแดง
ปูนป่า
โคนป่าแดง
โคนป่าแดง
ค่ะ
โอ้ช่วงนี้ของขายตามฤดูกาลก็จะเป็นหน่อหน่อ
อ๋อ
นี่กวด
ดองนะคะ
หน่อดอง
เออ
โอ
ครับ
หน่อไม้ดอง
้
หน่อ
หน่อ
นี่
ไม้ดอง
ไม้
งา
งาดำงาขาว
จ้า
นี่งาขาวนะ
ใส่ซุปใส่ยำ
นี่นี่
เจ้า
งานแฮนด์เมด
นี่เขาเรียกซุปซุปอันนี้เอาไปนึ่งเนาะ
นะครับ
นึ่งข้าวเหนียว
<laughs>
นึ่งมีข้าวเหนียว
ครับ
มีหน่อมีไม้กวาดไม้กวาดนี่คนในหมู่บ้านทำเองนะคะ
อ
อ่า
โอ้
๋อเก่งนะ
ตอนนี้
โอท็อปโอท็อป
<laughs>
จ้า
ไม่มีรถจอดก็นอนพักผ่อน
อะไรเนี่ย ผักดอง ครับ
ดีหมดล้างกันเลยแวะเดินดูของขาย
<laughs> ยืดเส้นยืดสายก่อนครับมาเดินดูของข้างทาง
ยายนี่ ผักหม่นเหรอคะ
ไปไหนคะไปไหน
อ่าฟักหอมค่ะ
ผักหอม
กลับเชียงใหม่แล้วครับ
ค่ะ
<laughs> มาไกล
เดินเดินทางสิบกว่าวันแล้วค่ะ
ครับมาไกลครับ
ฟักหอมจะคล้ายๆฟักเขียวไหมคะจะอร่อยกว่า
ย่างไปย่างมาอยู่นี่ เขียวแต่อันนั้นมันมันมันแบบลูกยาว
ค่ะอ๋อแต่รสชาติล่ะคะ
อืม ครับ
อันนี้ป้อมมันรสชาติจะแซ่บกว่า
อันนี้ อืม
อันนี้แซ่บกว่า
ยาว
อ๋อ
อันนี้มันหอมค่ะ
หอมกว่า
อืม
ลูกยาว
อันนี้มันแซ่บก
อืม
อ๋อเหรอ
ว่า
ฟักแฟงอืมแฟงมันไม่หอม
ฟักหอม เอาเอาไปชิมเอาให้พ่อเอาไปแกง อันไหนสวย
ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้สี่สิบบาทค่ะ
อ่าสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ค่ะ
ตลาดมีทุกวันไหมครับเนี่ย
โอ้
มีทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะแต่เช้าถึงเย็น
นี่สัง
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
สังเกตเนี่ยฟักหอมก็จะมี ผงขาวๆติดนะพี่เพีย
อืม
บ้านเฮานี่มีเนอะเจียงใหม่นี่มีแต่ฟักเขียว
ค่ะแม่ เออฟักเขียวยาวๆ
อ่า
อืม
อย่างนี้
ฟักมน
อ่าได้ของท้องถิ่นละ
บ้านเฮาฟักมน
<laughs> ที่นี่ฟักหอม
โอ้แปลกแปลกแปลกข้าวปลูกนะคะ
ค่ะบ้านเรานี่เองค่ะ
เห็นที่เลยมีเยอะเลย
สี่สิบบาทอ่ะอุดหนุน
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ขายดีขายดีเจ้า ได้ละของฝาก
ได้แล้ว
ของฝากคือฟักหอม
อ่ะนี่มีอะไรเอ่ยมี
อะไรบ้างเอ่
นั่นข้าว
ข้าว
ย
เหนียวดำน่ะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
เอาไปนึ่งเองเนาะ
นึ่งข้าวเหนียวนี่เป็น
ครับ
ม้อนไข่กะ
ลูกท้อมอนไข่ค่ะ
เซียนท้อ
ครับ
เขียวๆอยู่ อันนี้ของ
ตั้ง
ดอกตั้ง
โอ้
ดอกตั้งดอกตั้ง
รู้จักหลบตั้ง
<laughs> ดอกตั้ง
เอาไปนึ่งแล้วกินกันน้ำพริก
อืมไปนึ่งจิ้มน้ำพริก
นึ่งกินกับน้ำพริกอร่อย
ครับ
ที่บ้านก็มี
ดี
แต่
โอ้
คนหนุ่มคนสาวก็ไม่ค่อยชอบ
กินข้าวเที่ยงกับยาย
อ้อ กินข้าวกันยัง
<laughs> โอ้กินอะไรครับเนี่ย
แน่นแดดเดียวกับ
อัลลอแซ่บหลายเนาะ
นึ่งกะหล่ำ
แซ่บเลยเนาะครับ
จ้าแซ่บ
แซ่บหลายขอเดินดูก่อนนะคะ
ก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเลยกันอยู่นะครับตอนนี้
อุ้ยมีขนมด้วยคุณยาย ทำเองเหรอคะ รับมา
ของ เจ้าของเขาไม่อยู่ว่าไงเนาะ
รับมา
ทำเองบอก
รับมาโอ้ข้าวแตนบ้านเราก็เยอะแต่ลองซิมบ้านนี่ดูเนาะ
กล้วยฉาบ ข้าวแตน
ของฝาก
ที่นี่เรียกข้าวแตนไหมครับ
ที่นี่เรียกอะไรคะ
เรื่องเขาแต่งกันนี่ว่าหนู
ข้าวแตนคือกันเนาะ
ข้าวแตนคือกัน อ๋อ
ข้าวแตน
ข้าวแตน
น้ำอ้อย
ทางทางเชียงใหม่ข้าวแตน
บ้านห้องข้าวแตนนะยายเนอะมีแค่หมูน้อยแต่แน่พี่เบนแน่
<laughs> ครับ
เออเขาแต่ง
ของฝากของฝากแล้วก็มะเขือปลูกเองแน่นอน
ครับ
อดหนุนอุดหนุ
อ่ะ
นอ่า
แนวอุ่นข้าวแตนหรือ
เอาไปกิน
อ๋อยี่จ้ออยู่
ข้าวแตน
เล่น
ไหนยี่จ้ออ่ะ
ครับ
ฮะ
กี่บาทครับเนี่ย
ตามนะ
อันละสิบบ
ตาที่ว่า
สิบบาทโอ้ไม่แพงเนาะ
าท ยาย
ถุงละสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
อ่ะเอากี่ถุง
สองแบบใส่น้ำตาลกับไม่ใส่
สองถุง ครับ
อยู่ไหนหนูอยู่เข้ามาอยู่
ไม่ใส่ก็ได้ค่ะยาย
ไม่ใส่ก็ได้ครับ อ่ะ ถือเอาครับ
เอออยู่นี่ก็มาตัวนี้
ที่นี่ก็มีหอมแดงหอมแดงที่นี่ขายมาเท่าไหร่คะ
<laughs>
อืม ยายซื้อมาก็
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบอืมนะคุณยายว่าจะใส่ถุงให้ก็จัดไป
มีเกลือลูกเกลือ
เกลือก็มี
อ๋อหอม
โอ้อันนี้แบบ
อ๋อ อันนี้ดอกเกลือหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เออไม่ใช่
เกลือค่ะ
เกลือธรรมดาดอกเกลือมันจะเป็นดอก
เกลือธรรมดาไม่ใช่ดอกเกลือเนาะ
เกลือธรรมดา
ดอกดอกดอก
อ๋อ เกลือธรรมดา
ขายดิบขายดีนะคะ
ครับ อ่ะ
อุดหนุนคนละน้อยละนิดเนาะ
อุดหนุนคนเฒ่าคนแก่ข้างทางนะครับ
อันนี้ข้าวแตนแบบกลมๆ
ครับ
กลมๆใหญ่ๆนี่กำลังทำไม้กวาดอยู่เลยนี่ขนม กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กขอดูหน่อยนะคะ
ครับ ขอดูหนะครับนี่โอ้โหงาน handmade
ทำเองเลยเหรอคะ
ทำไว้กินไว้ทาน
ทำเองผลิตเอง
<laughs> ผลิตเองเลย
โอ
แก่แล้วแต่ทำไว้กินไว้ทาน
้
ไม่ให้ใค
<laughs>
<laughs>
ร
เออนั่นนั่นนั่น
นี่
หาไปทานนำวัด
วิธีทำ อ๋อ
โอ้
ยายได้จะแปดสิบแล้วนะ
โอ้
โอ้ จะแปดสิบแล้วแข็งแรงอ่ะ
ยัง
เจ็ดสิบแปด
ดูแข็งแรงอยู่เ
ครับ
แล้ว ยายไม่เป็นโรคมีแต่ตาไม่เห็น
ลย
อ๋อ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
แต่แค่นี้
ให้ทำไม้กวาดของคุณยาย
ยาทำทาน
ครับผมครับ
ตลอด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขายดีขายดีนะครับ
เดินทางก่อนนะคะ
ขอเดินทางกันต่อก่อน
ไม่ได้สักบาทวันนี้ไม่ได้สักบาทสักสลึง
<laughs> อ่ะตลาดบ้านๆข้างทางเนาะก็มีมนต์เสน่ห์นะครับ
ค่ะ
เราคุณยายก็มาขายของ กันทุกวันนะครับ นี่
ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะ โอ้ไม้กวาดเยอะแยะมากมายครับ
เนี่ยฤดูไหนของขายเยอะๆ
แตงใส่ไส้เมี่ยงคำ
ที่สอบถามวันวันนี้เป็นวันพุธเป็นตลาดคลองถมอำเภอด่านซ้ายเจ้า
ครับ
จังหวัดเลยพามาเดินเล่นดูของกินยามบ่ายร้อนๆอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยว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 พ่อให้ดูถึงก็ดูถึงไม่ตายนะ
หอม
กล้วยนะครับ
ที่อยู่
โอ้ผัก มะขาม
อะไรคะ
หนู
หนูนกค่ะ
ฮะ
ฮะ
ตัวละห้าสิบบาทเนาะหกสิบ
ค่ะเตาก็มีนี่
ครับ
เตา
คำ
ครับ
มะม่วง ฟารั่น
ไปตรงชิดไหมครับ
ยมชิดก็มีแล้ว
ชิดนะ
อู้บัวหิมะ โอ้ไปห้าบที่เหนือมาหรือเปล่าเนาะ ไปปลูกแถวนี้เนาะ
มีทุกวันพุธนะครับ
ตลาดที่นี่เป็นตั้งเช้าเนาะพี่เนาะบ่ายสอง บ่ายสองก็ตั้งแล้ว ปลาทะเล
กล้วยทอดก็มี ครับ
กล้วยทอดขายยังไงคะ
ลูกค้าซื้อเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
เจ้า ซาวบาทซาวบาท
ผสมไหมคะ
เอาอันนี้แบบเดียว กล้วยทอด
มีกล้วยมีมันนะ
เดี๋ยวหนูให้ชิมมันนะ
เอาให้ชิมมัน
อ๋อขอบคุณครับ
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ มันก็อร่อยนะคะก็น่าห้าขนาดขอบคุณจ้า
<laughs> ครับ
ต่อ
ปลานิล
สดสด
ครับ
ปลาในน่ะเขานั่นตัวเองขนาดเบี้ยตอนฮะ
นิลกระดูก
ปลาในปลาช่อน ปลาดุก
โอ้โหข้างในนั่น ปลาสวายด้วยนะ ตัวใหญ่มากนะ
ใหญ่ขนาด ปลาอย่างคะปลาอะไรคะ ปลาบึก
ปลาปลาบึกไม่ใช่สวายนะปลาบึกตัวใหญ่มากอะ ดูหัว
ไปอีกละ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ใหญ่ ครับผม
โอ้ตัวใหญ่มาก
ละเมปลาส้ม
ยาไม่ยังหรอ
ตลาดคลองถม ที่เมืองเลยเนาะลองมาเดินเล่นดูค่ะ จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
อะไรจ้าผักพื้นบ้านนะจ๊ะ
มันแก้วนะจ๊ะมันแก้ว
ครับ
มันเกียวโปขาวโบโบเลย
มันแก้วมันแก้ว น้ำลำไยก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวหิมเบอร์นี่นะ
นี่โอ้ดอกนี่งามดอกอะไรคะนี่
ไอ้หมักหมักจีโจ
หมักจิกอะไรคะ
จีโจ
หมักจิ้งจก
จ้ะ
จะกินยังไงคะ
เขาไปนึ่งกิน
เอานึ่งเนาะ
หมักจิ้งจอก
จีโจ
จิ้งจอกมันรสชาติเป็นยังไงคะ
มัน
ผมมันมัน
ไม่ขมหรอกจ้ะมันมันมัน
คง อ๋อเป็นผักพื้นบ้านของที่เลยเนาะ
เอานึ่งใช่ไหมครับ
จ้ะ
ที่ โอ้หนูก็มีโอ้
ตรงนี้ครับ
หนู
จานร้อยเดียวครับ
จานร้อยเดียว
จานละร้อยนะครับ
ครับ
เห็นไหมมาอีสานต้องเห็นหนู
ครับ
จานละร้อยครับผมครับ
ครับ
จานละร้อยก็จะวนออกตรงนู้นเนาะ
ครับ
ปลาทูตัวใหญ่ๆปลาทูมันปลาทูราด
ปลาทูราดพริก ของแห้ง
อ้อม
อันนี้
นี่อะไรครับ
อันนั้นไหมคะ
ฮะ
เอยูทูบเบอร์ขอโทษนะครับ
เอาค่ะ
อ๋อ
ยูทูบเบอร์ที่ไปเที่ยวลาวที่อะไรน่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ที่อะไรนะชื่ออะไรนะโทษที
อ๋อ
เบียร์
เบียร์
Beerทริป
เยี่ยงไม่ได้
อ่าอุดหนุนแม่ค้าหน่อยแม่ค้ามาดูเราด้วยอ่ะ
อ๋ออันนี้ เย
ดีใจครับดีใจ้
เป็นเอฟ
อ่ะ
ซี นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาเจอกันไกลเนาะ
ครับ
ตลาดคลองถมด่านซ้าย
ครับ
เอฟซีจะ
มาขายทุกวันพุธเนาะ
ทุกวันพุธค่ะ
อ๋อแก้วเท่าไหร่คะ
โอ้แก้วแบบแก้วใหญ่มากเลย
ยี่สิบห้าบาทอุ้ย
สาวห้าบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
าท
แต่ว่าแก้วใหญ่มากครับโอ้มีกะทิแตงไทย
บาท เป็นเอฟซีด่านซ้ายนะคะ
ละละละ
ครับ <laughs> กะทิแตงไทยลอดช่อง
ติดตามมาตลอดจ้า
ครับ
ค่ะ
ว้าว
ไปอยู่ไหนก็ติดตามตลอดเลยจ้
โอ้ด้านซ้ายแต่เลยนะบอก
ครับ
า ไปกินข้าวกินอะไรนะ
นะ
<laughs>
ด่านซ้ายก็สามารถไปลาวได้เนาะ
แล้วก็บ้านน้องมด ได้ได้ได้
ไปหลวงพระบาง
ไป
ได้ค่ะ
อืม
ไปหลวงพระบางไปเวียงจันทร์ได้หมดเลยถ้า
ค่ะ
ครับ
ข้ามไปไหน
อ๋อ
เป็น เอฟ ซี ด้วยจ้าเห็นหมดเลยเด้
ครับดีใจครับดีใจ
อ
<laughs> ฝากติดตามกันเรื่อย
ไปกินลาบไปกินอะไรบางเวียงอะไรก็ดูหมดเลย
อ่า
ๆครับ
โอ้ยินดีนำยินดีค่
เอาโหลดเองเลยนะคะ
ครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะขอบคุณ
ะ โห
โอ้ได้เยอะมาก
แก้วใหญ่มากอืม
เป็นไงบ้าง
สดชื่นสดชื่น
ครับ
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ด่านซ้ายค่ะ
<laughs> ครับใครดีใครดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยดีใจจังได้เห็นตัวจริงสวยมากเลย
ครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อน ครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
เจ้าคนเจ้าเขาบอกตัง
แอบมาอาหารพื้นบ้านไปที่
บอกเอาเอา
ครับ
เอา
เอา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 หลากหลายเลยปลาดุก
เอาไป
เฮ้ยแล้วนี่หมกยัง
อาหารพื้นบ้าน
อันนี้แกงเท้าอันนี้แกงบอนี่หมกเนื้อหมกหมู
แกงเท้าอ๋อ
ไม่เผ็ดมากนะคะ
อันนี้ก็แปลกนี่แกงอะไรเนี่ย
เผ็ดบอไม่เผ็ดมากนะคะอันนี้แกงสาหร่ายค่ะ
เอาแกงสาหร่าย
แกงเผา สาหร่ายบ้านเรา
สาหร่าย
บ้านเราก็
แม่
อันนี้เมี่ยงกิน
เนี่ย
ฮะ
สไปรูน่าค่ะส
อันนี้ลูกกินอันนี้มีประโยชน์
อ๋อ
ไปรูน่าค่ะ
สปารูน่า
ครับ <laughs> แปลกอันนี้แปลกดี
อันนี้กินมีประโยชน์ลูกเนี้ย
ข้าว
สาหร่ายอย่างนี้เลย
ครับ
เนี่ยอร่อยเนี่ย
<laughs>
ข้าวแกงข้าวขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้แซ่บแน่หมูบ่เผ็ดเหรอ
แซ่บอันนี้คือ
ของบ้านๆของบ้านๆของท้องถิ่น
ขนมเหรอคะ
ข้าวธัญพืชค่ะ
อ๋อรวมธัญพืช
เออได้ใช่ค่ะ
เป็นห่อตองแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับ
เพื่อสุขภาพผักหวานก็มี ไก่ปิ้งก็มีตับปิ้งก็มี
ไก่ปิ้งก็มี
ลิ้นวัวก็มีโอ้โหตลาดยาวไปปู๊น
ครับนู่น
ตอนนี้น่าจะสี่สิบองศา
เนื้อวัวครับ
อ๋อนี่วัว
ครับอันนั้นขาวัวครับ
ครับ
เนื้อมัน
ใช่ครับเนื้อเนื้อเดียวนี่เนื้อ
เนื้อแดดเดียว
ชิ้นสดครับ
ครับ
วัวสด
ปากแห้งมาก
เนื้อสด
สดวัวสดสด
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม ที่สำคัญมีปลาสดเยอะมากพี่เบียร์
ครับ
ปลาแม่น้ำเนี่ยมีปลาไหนครับป้า
ลิ้นลิ้นของไม่มา
เนี่ยปลาสดมาก ปลาไหนสดๆเลย
ช่อนก็มีนะครับ
ปลาข้อ
อ่ะของกิน หลากหลาย
อืม แกง หม้อใหญ่ๆผัดเผ็ดปลาดุก ซื้อไปใส่ในถุงซื้อข้าวไปไหมเบียร์กินได้รถไหม
อันนี้มาค้าเหรอคะ
อยากกินอันไหน
แอบสนใจ
เผื่อเราถึงเย็นๆเราแวะกินข้าว ในรถขี้เกียจจอด ผัดหมี่ก็มีแหนว หนึ่งสดๆเลยเนาะ
ครับ
สามสิบบาท สามสิบบาทเลยใหม่ๆร้อนๆ พกติดรถไป เผื่อหิว
มะขามเทศเนาะ
มะม่วงนี่มีแล้วเหรอคะนี่ ขามเทศบ้านเราไม่มีหรอกเนาะ
มะขามเทศ แล้วคราวนี้อุดหนุนส้ม
ส้มเขียวหวาน
เตรียมเดินทางกลับกันแล้วครับ
ค่อยๆเลาะไปเนาะ
ขากลับได้ฟิลมาก
จี พี เอส พาลัดเลาะไปไหน
ใช่ สวยเนาะ ครับหลังจากที่เดินทางกันมาอย่างยาวนานก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วเนาะนี่ได้วัตถุดิบมา
เจ้าพร้อมกับฟัก เป็นห้องว่าฟักหอม
ฟักหอม ที่นู่นฟักหอมครับ
เจ้า ก็คือแวะซื้อข้างทางนอกคุณป้าคุณยายน่ารักมาก
ใช่
แล้วก็ราคาบ่แพงเจ้าสี่สิบบาทห้าสิบลดเหลือสี่สิบแล้วก็วันนี้เราจะมาแกงใส่จิ้นไก่
โอ้โห ครับ
ไก่เมืองบ้านเฮาปกติเราจะกินฟักเขียวฟักฟักมนเนาะคนเหนือห้องฟักมนอีกทรงหนึ่งเป็นทรงยาวๆเนาะเป็นรูปวงรีเนาะ
ครับ
อันนี้จะเป็นกลมๆเป็นห้องว่าฟักหอมว่ะพี่เบียร์
อืม ต้องลองนะ
เจ้าต้องลองแต่เครื่องการปรุงการทำสูตรป้อเอี้ยงนี่จะมีหลาย
ครับของท้องถิ่น
สมุนไพรเยอะหน่อยนะพี่เบียร์ดู
ครับ
มีทั้งรากผักชีเนาะขิงข่าขมิ้นเจ้าหอมแดงหอมขาวพริกที่สำคัญใส่มะแขวนตัวเนอร์เพิ่มความหอมซูซ่าเนาะ แล้วก็มีจะไคร้เจ้า เครื่องปรุงก็จะมีเกลือนี่เราซื้อเกลือดอกเกลือจากเมืองเลยมาเนอร์นี่ ดอกเกลือเนาะแล้วก็ชูรสรสดีกะปิมัน
ครับ โอ้โห
ที่สำคัญต้องใส่ใบเตยด้วยนะ
อ๋อต้องลอง
มันจะหอมหอมกลมกล่อม
ครับ
โรยหน้าด้วยผักชีใบเลื่อยผักชีต้นหอมเจ้าดู
อื้อฮือ
เหมือนจะบ่ยากนะแต่ว่าเรามาโขลกพริกแกงกันเจ้าใส่จิ้นไก่นี่ไก่เมืองเจ้า
สับเป็นชิ้นๆละ
แมน ตามโคลกพริกแกงก่อนเนาะ
ครับ
ความลำมันจะอยู่ที่พริกแกงเจ้า แล้วก็ฟักโมนเรามาลุ้นกันว่าลำยังที่เปิ้นว่าแต่ก่อนเนาะ
ครับ มากินมื้อแลงด้วยกันเนาะ
เจ้ามื้อแลงที่บ้านบนดอยเลยเจ้า มาบ้านก็ต้องทำอาหารพื้นบ้านกินด้วยกัน แหมพริก พริกนี่ก็แล้วแต่ชอบเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ ใส่มะแขวนเข้าไป ตามที่แข็งๆก่อนเจ้า ไปจังหวัดอื่นเนาะก็อะไรหาบ้านเนาะปิกมาก็จัดของกินพื้นบ้านเลยเนาะพี่เวียเนาะ
ครับ
เพื่อใครคิดถึงการทำอาหารของเอี้ยงนะเจ้า จัดไป
เดี๋ยวค่อยมาคิดทริปกันใหม่ว่าจะไปกันที่ไหนต่อ
ได้เลย ตอนนี้ได้กินที่ชัดเจนคือมะแขวนเนาะ ชัดมากใครบะมากบะชอบก็ก็ต้องใส่ก็ได้เนอะมะแขวนนี่คือส่วนมากเพิ่นเอาไปใส่ในลาบเนาะ แต่คนเมืองสมัยบักเก่าแต่แต่เพิ่นเอามาใส่แกงฟักโมนมันก็จะหอมไปแหมแบบนึงเจ้าแหลกแล้วเราก็ใส่หอมแดงหอมขาวเจ้าแล้วก็กะปิมันเข้าไปเลย หอมละหอมละ เกลือใส่นิดนึง
โอ้ดอกเกลือนี่ไม่เค็มมากใช่ไหมครับ
เจ้าเพิ่นว่าลำกว่าเกลือธรรมดา เคล็ดลับความอร่อยเจ้าเจียวกระเทียมก่อนคั่วพริกแกง เพิ่มความหอม
พริกแกงที่โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อนแรง
แดดนะฮ้อนนะ ลบแดด
โอ้ เป็นผักคลุ้งแล้ว เนื้อไก่
ไก่ใส่เข้าไปเจ้า เดี๋ยวใส่น้ำล้างโคกหน่อย มะ เคล็ดลับความอร่อย
น้ำล้างครกอ่ะ อืม วัตถุดิบหลัก ฟักหอม
ฟักหอมหรือฟักหมนบ้านเรา
ครับ
โบะอีเลยแข็งมาก เปลือกก็จะแข็ง โบะให้เอา เปลือกข้างนอกออก นี่ หมดเนี่ยเจ้าไหนๆก็มาไกลละ เยะเสียงหมดเนี่ยเนาะ โอ้เนื้อมันบาง จะปลาเป็นกีบๆนี่ โอ้จิ้นมันบ่ค่อยหนาเนี่ยมันบางๆเนาะ หั่นพอดีคำเจ้าใส่เข้าไปเลย วันนี้เราใส่ไก่ หล่นหม้อ
หนึ่งลูกพอดีครับ
เจ้า เพิ่มใบมะกรูดเข้าไปเจ้าปรุงรส ชูรสนิดนึง รสดีนิดนึง รอซุกอย่างเดียวแล้วเราใกล้ซุกเราก็ใส่ ใบเตยเข้าไปเพิ่มความหอม สูตรลับ
ครับโอ้โหทองลงแล้ว
สูตรลับคนเฒ่าคนแก่ เตรียมผักโรยหน้ารอเจ้าผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งผักชีไทย ต้นหอมนี่ปอกปลูกคนเดียวมอกเหรอ สวนหลังบ้าน
คนเฒ่าคนแก่ปลูกให้เนาะ
ปลูกไว้ทำอาหารก็จะ ประหยัด เพิ่มความหอม ใส่ใบเตยเข้าไปเจ้า พอมันสุกเขาก็เอาใบเตยออกแน่ เคล็ดลับความอร่อย รอมันใส่ๆก่อนสุกละอันนี้มันขุ่นๆอยู่ สุกแล้วเจ้าอ
อ๋อ จะเป็นแบืบนี้นะครับ
ม
ถ้าสุกแล้ว
ค่ะ ข้าวมนเมืองมันจะแข็งก็ดอกไว้นะอันนี้มันจะนวลๆนุ่มๆโรยหน้าผัก
ครับ
เข้าไปเลยผักชี มันจะลำ
อื้อหือ
ใส่ผักชีนักๆ เนี่ย ไป เตรียมกิน
เรียบร้อย ตักเสิร์ฟ
ต่อไปที่มือกลางมื้อเย็นเฮา
ครับ โอ้
หอมขนาดนี้ว้าโถเมื่อกี้แบ่งให้อุ้ยไป อุ้ยทำไปหนึ่งถ้วย
กินด้วยกันนะครับ เมนูจากท้องถิ่น
แดนอีสานแต่ว่าสูตรคนเหนือเจ้า
ครับ อือหือ
กินด้วยกันเจ้า มาเจ้ามากินแกงฟักมนด้วยกันเออฟักหอมเนาะ จิน้ำจิ อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ
น้ำแตะลำว่า
ครับ
พริกแกง เข้มข้นมาก
ขอบอกว่า
ฟักนุ่มๆทะลุสามบ้านเตียวมาพอแกงยังแฮะว่ะ
กลิ่นหอมนี่ทะลุจอเลยอะ ครับ ก็เลยเอาแบ่งกับญาติๆเนาะ อื้อหือ เป่าก่อน เป่าก่อน
อืม นุ่ม นุ่มละลายในปาก
ครับ
ฟักบ้านเฮามันจะแข็งกว่า
อ๋อฟัก
แต่อันนี้มันจะละลายในปากเลยอยู่ที่
ฟักทางโน้นนี่จะนุ่ม
นุ่มมาก
นุ่มกว่าของเรา ของเราจะแข็งกว่าอ๋อ
นุ่มแล้วก็ ที่สำคัญมันมีกลิ่นหอม
ครับ โอ้ลูกนี้ซื้อมาหลายๆลูกก็ดีเนาะ
ล้ำ
อื้อหือ
มันห่อนเลยเจ้า มาไม่ที่มากินด้วยกัน
ครับ อื้อหือ
อืมเวลาในปากจริง
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ